สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำวิธีการกำหนดน้ำหนักคะแนนนะครับ จากข้อละ 1 คะแนนให้เหลือ 0.5 คะแนนใน Google Form เราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ออกข้อสอบตามปกตินะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่าง 4 ข้อก็แล้วกันนะครับ จากนั้นก็มาที่ตั้งค่านะครับทำให้เป็นแบบทดสอบนะครับ สไลด์ตรงนี้มาเป็นแบบทดสอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเฉลยคำตอบแต่ละข้อครับ คลิกเข้าไป คลิกเฉลยนะครับให้กำหนดน้ำหนักคะแนนนะครับ เช่นผมให้ข้อละ 1 คะแนนตามปกติก่อนนะครับ อันนี้เฉลยนก 2 ขาเสร็จสิ้นนะครับ แมวนะครับ เฉลย 4 ขานะครับ เสร็จสิ้นอย่างเงี้ยก็ให้ครบทุกข้อตามนี้เฉลยเรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอเฉลยเรียบร้อยเสร็จนะครับ ให้ทำยังไงต่อนะครับ ให้มาที่เมนูการตอบกลับครับ จากนั้นนะครับให้มาที่นะครับสร้างสเปรดชีตขึ้นมาครับ แล้วก็กดสร้างเลยครับ พอสร้างสเปรดชีตขึ้นมาเสร็จนะครับ เราก็จะเห็นนะครับชีตขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้นะครับทำการแทรกช่องคะแนนลงไปตรงนี้นะครับสมมติว่าสอบเสร็จจริงนะครับ คะแนนก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ว่านักเรียนสอบได้กี่คะแนนจากแบบทดสอบนะครับ ให้ทำการแทรกตรงนี้เลยก็ได้นะครับ คลิกลงไปที่ตัว B ภาษาอังกฤษก่อนนะครับ มันขึ้น สีเทาแบบนี้แล้วคลิกเมาส์ขวานะครับ เอาเป็นรูปมือตรงนี้คลิกขวา แล้วเลือกคำว่าแทรก 1 ทางขวา แบบนี้นะครับ แทรก 1 ทางขวาครับนั่นก็คือช่องนี้ก็คือคะแนนที่นักเรียนสอบจาก Google Form นะครับ ช่องนี้คือคะแนนที่เราจะนะครับเอาไปใช้จริงนะครับ คือช่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับให้ดับเบิลคลิกลงไปตรงช่องนี้เลยนะครับ เพื่อจะเขียนสูตรลงไปนะครับ โดยการพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับขึ้นมาก่อนครับ เครื่องหมายเท่ากับครับ จากนั้นปีกาเปิดครับเครื่องหมายปีกาเปิดขึ้นมานะครับ double quote ครับ แล้วเราจะใส่ชื่อคอลัมน์นะครับ ตรงนี้ว่ายังไงครับ เช่นผมจะใส่คำว่าคะแนนจริงก็แล้วกันนะครับ คะแนนจริงนะฮะ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย double quote นะครับ คะแนนจริง double quote แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย single quote แบบนี้นะครับ เรียบร้อย อันนี้คำสั่งนี้จะทำ เป็นชื่อคอลัมน์ครับ จากนั้นเราจะให้มันคำนวณอัตโนมัตินะครับ เมื่อมีคะแนนสอบลงมาในช่อง B ครับ วิธีการเราก็พิมพ์ array formula นะครับ พิมพ์ตัว ar 2 มาก็เห็นแล้วนะครับ ar 2 ตัวก็เห็นแล้ว array formula เราคลิกเอาเลยนะครับ มันก็จะขึ้นวงเล็บเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะเช็คว่านะครับมีคะแนนนะครับลงมาในช่อง B B2 นะครับ B3 B4 B5 หรือยังครับ ถ้ายังไม่มีนะครับ เราก็จะให้นะครับ ช่อง C เนี้ยนะครับมันว่างเปล่านะครับ ไม่ให้มันแสดงเลข0อย่างเงี้ยทำยังไงนะครับ เราก็พิมพ์ if ขึ้นมาครับ if ครับวงเล็บเปิดครับเปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ ถ้า b2 b 2 อย่างเงี้ยนะครับ คือช่องนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วทั้งคอลัมน์เลยนะครับ ก็คือใส่โคลอน ครับ แล้วก็ B ครับเนี่ยมันจะเหลืองไปทั้งคอลัมน์แบบนี้นะครับ มีผลกับคอลัมน์นี้คอลัมน์เดียวนะครับ ถ้ามี2 colon B นะครับ จากนั้นพิมพ์เครื่องหมายนะครับ น้อยกว่าและมากกว่าครับ เครื่องหมายสัญลักษณ์แบบนี้เราเรียกว่าไม่เท่ากับนะครับแปลว่าไม่เท่ากับนะครับ ถ้าเท่ากับมันก็จะเป็นเท่ากับ แต่นี้ไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับอะไรนะครับ ไม่เท่ากับค่าว่าง ค่าว่างคือพิมพ์ยังไงก็คือ double quote 2ครั้งแบบนี้เราเรียกว่าค่าว่างนะครับ จากนั้นนะครับถ้ามันไม่ว่างแบบนี้นะครับ เราก็ใส่เครื่องหมายคอมมาลงไปครับ หมายความว่าไม่ว่างนี่คืออะไร คือคะแนนมันลงมาที่ช่องนี้นะครับ เมื่อสอบเสร็จมันมีคะแนนลงมาในช่องนี้ครับ เราก็จะเอานะครับค่าในช่องนี้หาร2นะก็ b 2 colon b ครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย slash ก็คือหารได้เลข2ครับ ได้เท่าไหร่หาร2ถ้าได้1ก็คือหาร2ก็จะเหลือ 0.5 อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้านะครับ มันยังไม่มีคะแนนลงมาเลยนะครับ ในช่อง b2 colon b เนี่ยนะครับ มันยังไม่มีคะแนนลงมานะครับ และเราจะให้มันแสดงอะไรออกมาในคอลัมน์ C ครับเราก็ใส่เครื่องหมายคอมมาลงไปนะครับ บอกว่าให้แสดงค่าว่างนะ ไม่ต้องให้มันโชว์เลข0หรืออะไรเรียงยาวลงไปไม่ต้องนะครับ ให้มันเป็นค่าว่างๆไว้อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นเราก็วงเล็บปิดครับ ปิด if นะครับ แล้วก็มาปิด array formula นะครับ แล้วก็ไปปิดปีกาครับข้างหน้าสุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ พอพิมพ์นะครับ สูตรแบบนี้เสร็จกดปุ่ม enter เลยครับ โอเคนะครับ มันก็จะเงียบๆแบบนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรครับ แต่ถ้าเราคลิกลงไปตรงช่องนี้นะครับ เราก็จะเห็นสูตรขึ้นมานะครับ ทีนี้เราไปพิสูจน์กันนะครับ ว่ามันจะ ทำการ หารคะแนนให้เราจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันครับ มาที่ Google Form นะครับ แสดงตัวอย่างครับ ลองสอบดูเลยนะครับ มาเลยสมชายคนแรกสอบนะครับ นกเก่งมากสมชายนะครับสองขาครับแมวสี่ขานะครับ ก็ได้เป็นสัตว์น้ำนะครับปลานะครับสัตว์บกวัวกดทรงโอ้สมชายเก่งมากเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราไปดู Google Sheet ครับ คะแนนมายังโอเคนะครับ เนื่องจากว่าเราทำสูตรไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่คะแนนจะมาจริงๆ สูตรนี้มันต้องเขียนตอนที่มีคะแนนมาสักหนึ่งคนไม่เป็นไรนะครับ เรามาแก้นิดเดียวครับ คลิกลงไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเพี้ยนนิดหนึ่งเห็นไหมครับ มันขึ้นเป็น B3 ครับ จริงๆ หรือเราเขียนครั้งแรกเราอาจจะล็อกคอลัมน์เป็น B string 3 เลยก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ เรามาแก้เอาก็ได้นะครับ B 2ครับเมื่อกี้เราพิมพ์ B2 ใช่ไหมครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็แก้เป็น B2 กด enter เห็นไหมครับเนี่ยคะแนนก็จะได้2นะครับคะแนนก็จะได้2แล้วเรียบร้อยครับ มันหารให้เรียบร้อยนะครับ ลองอีกคนครับลองอีกคนครับลองอีกคนก็ครับเดี๋ยว ตรงนี้นะครับลองอีกคนนะครับ สมชายสอบไปแล้วนะครับ ต่อไป สมพงศ์ครับสมพงศ์สอบดูสิครับ นกมีกี่ขาตอบถูกครับ แมวมีกี่ขาตอบถูกลองผิดสัก2ข้อสัตว์น้ำคือลิงสัตว์บกคือกุ้งกดส่ง ดูซิสมพงษ์ได้กี่คะแนน สมพงษ์ผิด2ข้อนะครับ มันก็เท่ากับ 0.5 นะครับก็คือได้1คะแนนเห็นไหมครับมันหาร2นะครับ ลองอีกสักคนนะครับลองอีกสักคนนะครับดูซิว่าสูตรเราจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับสมปอง สมปองลองสอบดูซิ นกมีกี่ขาครับถูกต้องนะครับแมวมีกี่ขาถูกต้องถูกสัก3ข้อดูซิจะเกิดอะไรขึ้นนะครับข้อใดเป็นสัตว์น้ำก็ตอบถูกแต่ตอบสัตว์บกไม่ถูกไปตอบปลานะครับกดส่ง มาดูคะแนนซิได้ 1.5 เห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการนะครับ ให้คะแนนเป็นนะครับเขาเรียกว่า หารนะครับจับหารหรือ 0.5 คะแนนนะครับใช้เทคนิคนี้เลยนะครับก็เอาคะแนนนี้ไปใช้จริงนะครับ หรือนะครับใครที่ทำสูตรครั้งแรกนะครับแล้วไม่อยากมาแก้นะครับเดี๋ยวจะล็อกให้นะครับวิธีการก็คือนะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปตรงนี้หรือจะพิมพ์เอาเลยก็ได้เนาะกด F4 ครับเนี่ยแบบนี้ F4 ครับ string B string 2นะครับ string B อย่างเงี้ยนะครับกด F4 อย่างนี้ครับ แล้วก็กด Enter ทีนี้ผมจะลองลบข้อมูลออกทั้งหมดดูซินะครับ ลบข้อมูลออกทั้งหมดนะครับก็คือเหมือนยังไม่เคยมีการสอบมาเลยนะครับยังไม่เคยมีการสอบนะครับในส่วนห้องฟอร์มก็ลบคะแนนพวกนี้ออกก็ได้นะครับวิธีการก็มาที่3จุด ครับลบการตอบกลับทั้งหมดนะครับ ตกลงเมื่อเราทดสอบแล้วเราก็เหมือนกับยังไม่เคยมีการสอบมาก่อนแบบนี้นะครับเหมือนกับเริ่มต้นใหม่เลยครับรีเซ็ตใหม่หมดเลยนะครับจากนั้นมาลองสอบใหม่ครับ ว่ามันจะเคลื่อนให้เราไหม มาดูครับสมชาย สมชายลองอีกรอบสิ2ครับแมว4นะครับ สัตว์น้ำปลานะครับบัวตกลง ปัง เคลื่อนไหม เคลื่อนเหมือนเดิมนะครับเคลื่อนเหมือนเดิมก็แสดงว่าวิธีนี้ก็ไม่ได้ผลนะครับ สรุปแล้วก็คือนะครับ ไม่ต้องไปล็อกนะครับก็คือมาแก้เอาคนแรกนะครับเดี๋ยวคนต่อไปมันจะตามนะครับคนต่อไปมันจะถูกเองทั้งหมดเลยครับก็แสดงว่าวิธีนี้นะครับ ต้องมาแก้ให้เป็นนะครับ B2 นะครับเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันไม่ยอมนะ ก็ กด F4 กลับมาเหมือนเดิมนะครับตัวนี้กด F4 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 นะครับก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับ ใช้สูตรนี้แหละนะครับ แก้นิดเดียวครับ คือถ้ามันมีคะแนนครับครบหมดทุกคนแล้วนะครับ เราก็มาแก้ตรงนี้เป็น 2 มันก็จะไล่เองครับมันจะไล่ทั้งหมดเองที่เหลือครับไม่ต้องตกใจนะครับ ยังไงก็ไปลองประยุกต์ใช้นะครับสำหรับใครที่อยากได้คะแนน 0.5 นั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ